สำหรับ นั่งอยู่ไม่หรือว่านั่งไหนก็ตามครับผมว่าสำหรับผมนี่ออกยากครับแต่ว่าผมเคยเห็นแวบๆอาจารย์ว่าอาจารย์รุ่นออกรูปนี้ได้สวยมากอาจารย์รุ่นเป็นนั่งแต่ว่า
เจอ
เจิดรูปสุดยอดเลย
เราไม่รู้กันว่าการขยายรูปนี่ขยายกับเครื่องเอกสารได้นะครับอยู่แต่เด็กต้องใจภูมิปัญญานะครับบางคนก็ใจไฟขยายไปตีฟ้านะครับแต่ก็อาจารย์รุ่นนี้ให้หนาตอยให้หนาจีดนั่นจีดปลางโบ้ช่วยวาดนะครับบางตัวบางรูปนะครับขวาดย้ายขึ้นมาอาจารย์จรูญน้อยก็แกเองนะครับ ถ้าเป็นรสชาติอาหารก็อาจารย์รุ่นนี้คืออาหารที่ว่าตึ้งพริกตึ้งกิ้งกับตึ้งเกลืองกินแล้วสุดยอดครับ
ก็คือ
ไม่ได้เดี๋ยวกลุกนิบเดี๋ยวรูปเดี๋ยวปลายหน้าวัดเดี๋ยววีแมงวันอยู่ไม่ใช่ ตัวตลกเอกก็อาจารย์จรูญน้อยหัวไทรนะครับนั่นก็คือ ไอ้โบงในนะครับแล้วก็มีไอ้โบงนอกนะครับตัวเป็นโลกนะครับปอกับโลก นะครับ
เอาละครับนี่ก็ถึงเวลาที่ถูกตามรอคอยแล้วนะครับซึ่ง ในแป้งนี้ประมาณกี่รูปได้อาจารย์
ตอนนี้มันมีไม่ครบแล้วนะถ้าตอนครบ
ก็อีตับรู ไม่ครบแล้วครับนาโรมาวันนี้ปรากฏว่านั่งบุญมาดอกไม้แก้ว
ไม่
นะครับนามาเรานี่มาเอาไปเด็ดจัง
นั่งรูด
แล้วก็อีหาเรานะครับนั่งงานนนก็มาเอาไปกัน
นั่งรู้
นั่งรูดที่ก็มาเอาไปกันนะครับแม่กินเราบอกว่าเรามานี่คือมาไม่ไกลตันแล้วเอาตาเตเรื่องเอาตาเตมีกับวันนี้ครับผม
เต็ม ครับ ในเรื่องครับก็คือตัวสำคัญนะครับนี่ก็คือยกมาติดตัวเลยนะอาจารย์นะ
ครับผม เทวดาครับ
ครับ ตั้งแต่อาจารย์มาอยู่ครับอาจารย์รุ่นนั้นเป็นตัวนี้อยู่แล้วมั้ยอาจารย์ว่านี่รุ่นสองแล้ว
เราเรียกว่ารุนร่องเลยครับตอนนี้ครับ
โอ
เพราะว่ากล้องจังลามในยุคนั้นนะครับนั่งมันจะ
้
เปื่อยเร็วนะครับรู้สึกว่าจะมีการเจนำซ่อมไรจะมานะครับในยุคนั้นเพราะว่ามันเป็นยุคเล็กๆกล้องจังลามนะครับ การตอกอย่างเป็นฟันปลานะครับ นี่นะครับ นี่คือฝีมือกล้อง จังอันดับหนึ่งกล้องปากใต้ครับก็จะมีรูปกล้องจังลามและนี่ถือว่าเป็นนั่งมาตรฐานในยุคนั้นครับนี่ครับจังลาม
ครับ ก็คือเหมือนกับที่อาจารย์ตรงนี้ว่าครับจังแต่เล็กนะครับก็จะให้มันจะโปรรูปนั้น
น้องมานี่เลยมา
ไม้ตับนี่ครับก็จะมาใส่กันเองครับมาเล่าใส่
ก็มาไหน
ใช่ครับ
กันเอง
น้องน้องนั่งตรงนั้นเลยนะ
ไม่มีครับแต่ว่านายจังในโซนปัตตาลุงจะเล่าหมายตับครับ นายนั่งต้องเล่าหมายตับเป็นกับยุคเล็ก หมายตับนี่ต้องเอามาเล่าเองครับ
นี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับเทวดาเรื่องรูปนี้นะครับจะได้เห็นกันในเรื่องอาวุธสวรรค์
ใช่ครับเ
ของ เตก็ชิงอาวุธกันนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ วันนี้พอนั่งอยู่มาเล่นอยู่ก็รู้สึกว่าจะ ก็จะเทวดาก็เป็นตุ๊ดมั่งได้ตามภาษานั่งอยู่ครับ จะ
แต่คือพูดถึงว่าของฐานนี่จะเป็นนั่งแนว อ่าแต่ในใช่ไหมอาจารย์คือมีเทวดามียักษ์มีเกราะเม็ด
ใช่ครับ ครับ เทดายุคอาจารย์รุ่นครับจริงๆแล้วแกจะออกจากแก็บเบิ้ลนะครับจังลาบนะครับนะส่วนมากเลยจังลาบนี่ก็จะเรียกว่าในยุคนั้นจะเป็นจังที่ช่วยห้ามหรือว่าถนัดในการตอกนะครับคือการใช้มุกนะครับ นะครับส่วนมากจะเป็นการตอกแต่ถ้าว่าจังครับนะครับจังครับจะเป็นจังที่ใจมีกุดมากนะครับจะมีซ่องไส้จังที่พัทลุงซ่องกล้ามเส้ไส้จังในพัทลุงที่ว่าจะมีชื่อเสียง จังลาบจังครับจังอิม นะครับที่ว่าเป็นยอดของจังอยู่ในยุ
นี่อายุจะกี่ปีได้เนี่ยอาจารย์นี่ นั่นแหละกลุ่มนี้
คนี้ก็ประมาณปีนะครับ ไม่ใจรูปตัวเลขของอาจารย์กับตัวนี้จะมีประมาณสักกว่า2,540กว่าบ้า
ก็20 กว่าปีมาแล้วนะครับรูปนี้
ครับ ว่า
ปกติหรือที่หัวคำกับฐานจะเห็นเป็นตัวสีดำแล้วก็ลักษณะนี้อาจจะอยู่ครั้งแต่ว่าตัวนี้กับหรือที่ของอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรกับผมได้เห็นมานานแล้ว แล้วก็อยากสงสัยว่าทำไมจึงเป็นพันนี้นะครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับหัว ลักษณะตัวแล้วก็โยดชดาแล้วก็ตาลปัตรทุกอย่างนี้ คนนี้ครับสามารถตอบให้เราได้ครับว่าทำไม ตีตานต้องเป็นแปลนเด็กแปลกว่าเบื่อไงอาจารย์
คือจริงๆแล้วครับนั่งใจพอก็ตามผมมาโดยตลอดกับว่าใช้ละตึนโรปอโรไม่ว่าหรือที่ของอาจารย์จรูญน้อย ใช้ที่ มันแปลกๆว่าเปื่อน นะครับผมว่าหรือผมไม่รู้หรือผมอยู่กับอาจารย์โดยตลอดนะครับ รูปนี้นะครับไม่ใช่เป็นรูปเดิมๆของอาจารย์นะครับรูปเดิมๆของอาจารย์นะครับเป็นรูปหรือที่ของจังลาบตัวที่ดำ
อ๋อ
พอตัวเดิมคาดนะครับแกก็จะเอามาขยายขนาดขึ้นนิดนึง การขยายในรูปแต่เด็กนะครับ ผมตามความไปจากตัวเดิมนะครับเป็นกล้องจังลาบนะครับที่ดำหมดนะครับ พอรูปตัวเดิมเปื่อยคาดนะครับตัวอาจารย์จรูญน้อยเป็นนั่งที่ว่ากันมากมาครับนั่งติดกันทุกวันนะครับ เป็นนั่งดังในยุคนั้นนะครับแกล้งอาจารย์ลีแต่ในหนาตลอดจนนั่งลีมา ใจโลโก้ไปเล่นที่ไอ้เด็กร้อยหนึ่งถึงเล่นหนาตุกขึ้น <laughs> ก็คือที่ตัวเด็กก็จังลาบนะครับแล้วก็มาขยายแบบนะครับการขยายแบบแต่เด็กนะครับการ เล่แบบตัวอย่างแล้วมาวาดนะครับไม่ได้มีเครื่องเอกสารนะครับในยุคแต่เด็กเราไม่รู้กันว่าการขยายรูปนี่ขยายกับเครื่องเอกสารได้นะครับยุคแต่เด็กต้องใช้ภูมิปัญญานะครับบางคนก็ใช้ไฟขยายไปที่ฟ้านะครับแต่ก็อาจารย์รุ่นนี้ให้หน้าตอยให้หน้าจีดนั่นจีดปลางโบ้ช่วยวาดนะครับบางตัวบางรูปนะครับขวาดใหญ่ขึ้นมาอาจารย์จรูญน้อยก็แก้เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่อาจารย์ ชายรูปนั้นมาไล่ปีกับอาจารย์จรูญเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสก้าวไป เป็นครูในโรงเรียน
นาฏศิลป์ครับวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง
นาฏศิลป์ครับ นะครับ กลางนึงครับอาจารย์จรูญน้อยว่าจะได้ขึ้นไปปากกลางนะครับพานักศึกษาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ได้ไปพบกับนั่งเพชรบุรี
อ๋อ
นะครับนั่งโซนูแล้วก็ได้ไปพบเพลนนี้นะครับ ไปพบเพลงนี้มาแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผมตัวเดิมผมยังจำได้นะครับเป็นรูปใต้มาอาจารย์แกใต้รูปมาก็เอามาให้จังลาบนี่ครับเป็นคนที่ว่านะครับจังลาบจังเล็กเรานะครับ มาทำอีกทีนึง นะครับ
โอ้ติงติงติง
เนี่ยครับก็เลยกลายมาเป็นตัวนี้ครับผม
ติงติงโตโต
เนี่ยครับ
ก็ ผมยังสงสัยกับหลายๆคนว่าพอเป็นลักษณะนี้กับ สำหรับ นั่งยุคไม่หรือว่านั่งไหนก็ตามกับผมว่าสำหรับผมนี่ออกยาครับแต่ว่าผมเคยเห็นแวบๆอาจารย์ว่าอาจารย์รุ่นออกรูปนี้ได้สวยมากอาจารย์รุ่นเป็นนั่งแต่ว่า
เจอ
เจิดรูปสุดยอดเลย
อาจารย์นี่แกจะออกฤาษีแบบแข็งแรงธรรมะทแมง คือจับ บางนั่งฤาษีก็ว่าฤาษีเราไปนิ่มนิ่มนวลนวลเราคนเก๋แต่ก็อาจารย์จะรุ่นไม้ครับก็อาจารย์จะรุ่นแกจะหนังแบบมั่นใจแล้วก็ออกจับ
คือวิจารณ์นี่อาจารย์ก็ได้มาจากของอาจารย์รุ่นมาเยอะด้วยใช่ไหมครับมาเจิด
ไม่ลุกลิก ก็ผมนี่ผมจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทวีผลตีบด้วยนะครับ
อ๋อครับ
ผมก็เลยเอาช่องอาจารย์เนี่ยมาประชุมกัน
อืม
จนว่าเราว่าติดตั้งในสิ่งที่เราชอบแต่ผมเป็นสิ่งอะไรที่มันอยู่กลาง
อ่าครับ
ผมมีเหลือก็อาจารย์รูนผมมีเหลือก็อาจารย์วีมาผลอยู่ในตัวของผมครับ
อืมครับ อันนี้นี่กับเป็นรูปตัวหลังมาเลยใช่ไหมอาจารย์รูปนี้หรือว่ารูป
คือรูปนี้ตั้งไปได้เลยครับรูปนี้เพิ่งมาครับ
อ๋อ
ไม่ได้มีเรื่องราว
อ่าครับ
รูปคู่ก็อาจารย์จริงๆครับตัวที่ผมมาเนี่ยคู่นี้ จะเป็นสีขาวกับก็อาจารย์เนี่ยเด็ก
อ๋อ
แล้วก็ไปส่วนจะเป็นเนื้อของท่านนี่จะเป็นสีเขียวสีมรกตนะครับ
อ๋อ
คู่สีขาวนี่จะอะไรอย่างกับในยุคนั้นก็จะมีก็อาจารย์จะรุ่นน้อยรุ่งเรกเลยกับพวกมีก็อย่างมันโอ้สวยของเกตัวที่ขาว เราเองก็ไม่ได้ศึกษาเรื่อง
เรือไม่มี
ต้อง
ตำนานนะครับแต่เล็กก็แต่ว่าพอมา
อ่า
นึกถึงอาจารย์ทีหลังว่าโอ้อาจารย์แกเนี่ยแกเป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์และศึกษาตำนานมาตลอดก็อาจารย์
ซึ่งตัวเขาก็ยังเป็นไอ้สามงามจีจูนนี่ใช่ไหมอาจารย์
มากับ
เออเป็นดาบนะ
ก็เป็นเพลงของจังลามนี่แหละครับเป็นเพลงของจังลามครับแต่ว่า
อ๋อ
อาจารย์ลามได้ตั้งไว้ละเอียดมากับต่ออย่างเสียดายครับไม่รู้ว่าลูกศิษย์คนไหนนำผ้าไปแล้วพวกเรามาไม่ตั้นครับ
อ๋อ
มาเล็กก็เรื่อง
น่าจะป้าตัวนี้มาเต้นนะครับ
มาเล็ก
ป้าก้องไอ้ก้องก๊อบมาแล้ว กับป่านี้นะครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่ตัวเดิมมาเนี่ยอาจารย์นี่
ก็ตัวคอนเทนนี้ก็ยังมีกับผมตัวคอนเทนนี้ดอกบัวจะคุดเป็นโปร่งๆครับผมนี่ตัวที่สองที่ผมจำได้
อ๋อ แต่อาจารย์ตั้นกันใช่ไหมกับตัวนี้
อาจารย์จะรุ่นกันมากมากับรูปนั่งนี่จะแกจ่ายจริงครับแกไม่ใช่เดี๋ยวปักแล้วเดี๋ยวตกเจียก็ไม่จ่ายแกจ่ายเนียนนี่ครับแก
แต่คือแกเป็นนักแต่ชายรูปยาบมาอาจารย์นะพูด
จ่ายดูแกจ่ายจับแกไม่ได้เดี๋ยวว่าไม่เจอหยาบอยู่เล่ไม่ได้นะเพราะอาจารย์หยาบแบบมีขนกนะครับมี
อืม
เล่แล้วมันสะใจ
ก็คือ
ถ้าเป็น รสชาติอาหารก็อาจารย์รุ่นนี้คืออาหารที่ว่าตึ้งพริกตึ้งกิ้งกับตึ้งเกลืองกินแล้วสุดยอดกับ ไม่ได้เดี๋ยวออกรูปนิดเดี๋ยวรูปเดี๋ยวปลายหน้าบดเดี๋ยววีแมงวันอยู่ไม่ใช่ครับอาจารย์แกจะ ไม่กลับ เด็ดพี่มันต้องลงกับไม่กลับไปหน้าแป๊กแป๊กกันจะไหนไปเนี่ยการนั้นไม่ใช่ว่าจะวีแมงวันอยู่นี่ว่ายน้ำมันต้องลงกับไม้กลับต้องกว้างเกลืองเตเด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 ติงกลับ
อืม
เตเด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 ติงกลับ แล้วการนัดปลายหน้าบดอาจารย์รุ่นว่าไม่ใช่มาแต่นี้ถ้ามาแต่นี้เอาเล่นแต่หน้าเหมือนปลายหน้าบดจักวาว
อ๋อ
คือคนปลายหน้าบดนี่มันเจ้าชู้แกว่า
อืม
ตรงไอ้นาดไปตึ้งมือลังกับโง่เนี่ยไอ้มาตึ้งมือลัง
อ๋อไปกับเป็นรูปเทวพูดถึงว่าเป็นพระเอกของอาจารย์รุ่นเลยได้เลยครับเป็นรูปในการคิดค้นขึ้นมาครับ
ครับ
รูปนี้ครับ ไว้วันนั้นที่
ว่ากันแล้วบ้างกันไม่ได้เร่งครับตัวนี้
เออ นี่คือ
เยอะ
ไอ้บุ่งในครับ
นี่ครับ
ไอ้บุ่งในนี่เลยครับตัวจริงเลยครับ นี่คือตัวจริงๆตัวเป็นๆเลยครับ
ทำมือกัดเลย
ไอ้บุ่งใน อยากให้อาจารย์มีเลยนะมีลาวประวัติไอ้บุ่งในกะคิดอาจารย์
จริงๆแล้วครับนั่งในยุคแต่เดี๋ยวมันจะมีตลกเอกเป็นก้องกนาครับ ตัวตลกเอกของอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรนะครับนั่นก็คือไอ้โบงในนะครับแล้วก็มีไอ้โบงนอกนะครับตัวเป็นโลกนะครับปอกับโลก นะครับแล้วเด็กจะออกคราวนี้ตัวตลกนะครับรูปนี้นะครับ ก็ จะไม่อยู่ประจำกับตัวไหนนะครับคือคนการอุ่นนะครับจะปล่อยตุกจากกับหลังที่จากเจ้าเมืองหนึ่งๆก็ไปลอยแล้วไปเจอคิดเจ้าเมืองแล้วไปก็เล็กกล้วยมั่งอะไรแบบนั้นครับ ที่เขาเจะเล่นเรื่องนี้ไปออกเรื่องนู้นครับ
แต่คือประวัติอันเดิมมันแกนะ
ประวัตินี่ก็คือเป็นจริงๆแล้วเป็นญาติของอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรที่โยบานโขกสูงที่หัวไทรนะครับ
ตอนนั้นบวชไปบวชอยู่ที่วัดไร่แล้วถึงอาแกนเป็นคนคือ จะไปยืนวัดด้วยเจ้า แกจะ ได้ก็อยาก ได้ก็อยากไป
คือจัดนาย
ตื้อยันตื้อได้แบบนั้นเลย
ลูกโยมลูกโยม
ลูกโยมลูกโยม
หลุกโยมมันในหลุกโยมซึ่งแกเล่งแบบนั้นเลยซึ่งแก
ลูกโยม
อ๋อ
ตีล่างนั้นก็แกเอามาตัดเป็นรูปนั่ง
แล้วจะได้เจอไอ้บงในครับคือแกคนเจอเจ๊ก็จอบกินบงในว่าอาจารย์รุ่นแกจอบกินบงใน
หน้าว่าปนั้นเลยถ้า ปวดว่าก็ไม่กระโดดซึ่งปวดตีล่างแต่ว่าปวดตัดรูปแล้วไม่น่าแกก็เสียนะ
อ๋อคือแกว่าอาจารย์รุ่นเนอะว่ารุ่นเดียวกับอาจารย์รุ่น
แกว่า
อ๋อแต่คือแกสติไม่ดีคือแกไม่บายอยู่กันใช่ไหม
นั่นเนี่ยแกคุณไม่ก่อยถ้ามันเราอยากคุณไม่ก่อยเต็มเหมือนนั้นเลย
โอ้
แต่ว่าอันนี้ก็ว่าบอกตัดรูปเลยไม่ได้คุณมันนั่นเนี่ยบอกมาตัดรูปไม่นานแกก็ตาย
แต่ว่าอาจารย์ส่วนมากนี่จะเอานั่งกล้วยเวลาเขาหุ้มโพนกับนั่งเรือเรือหรือว่านั่งหน้าโพนกับอาจารย์
ทำเองเนี่ยทำเองก็
มันกับอาจารย์นี่แกจะแก้เองกับนี่กับที่ว่าไล่คนกับที่ผมเคยเล่นว่า
นั่งตัดโดย
นายจางก็เรียกว่านั่งตัดนั่งไม่ดังอันนี้ผมก็การเลยก็บอกลูกหลานรุ่นต่อไปว่าตัดตลกอาจารย์จรูญน้อยหัวไทรดังไปตัวทุกจังหวัดดังไปตัวทั้งประเทศกับแกตัดโรเองตั้งไม่รู้กี่ตัวกับอย่างดัง นะครับอันนี้คือเรามาก่อนกันประวัติจริงๆเลยมันเป็นกุศโลบายของนายจังครับ แต่ว่านายนั่งตามกันเองแม้นายจังก็ต้องอ่านอันนี้เราอย่าไปเชื่อครับ นั่งดังๆด้วยเม็ดกับนั่งปลอมโดนั่งปลอม อาจารย์วินแต่เล็กนะครับนั่งอาจารย์ชินนะครับอาจารย์ชินก็
นั่งชิน ตัดเอง
พระเจ้าอยู่หัวยังตั้งชื่อให้อยู่เลยนะครับ
ไม่ มีนางราชทาน
แกเสียแล้วก็ ยังมีชื่อเสียงอยู่เลยนะครับหญิงในยุคปัจจุบันกับนั่งแต่ดังที่สุดก็นั่งเยาวชนคือนั่งใกล้นุยกับก็ยังตัดเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่จริงกับผมนั่งหลวงมี่ผมชูก็การครับให้หลวงล้านได้ถ้าตั้งใจตัดก็ตัดเลยหรอกไม่ใจที่ให้เลย
ครับ ครับ
นะครับนี่ตาบงในนะครับนะ
ตาบงในคืออันนี้เป็นรูปเก่ารูปดั้งเดิมตั้งแต่อาจารย์มาอยู่เลยใช่ไหมครับ
จ่ายกับ มันกับ
อืม
จะเปื่อยง่ายนะครับนั่งควาย ผมเองโชคดีกับที่อาจารย์จรูญน้อยว่าจะได้ตัดให้รูปหนึ่งกันนะครับแล้วอาจารย์จรูญได้แรงว่าก้องเด่นมีเตรียมตัดมาแล้วก้องเด่นมีอยู่ล็อกเทเพื่อน ผมดีใจอย่างแรงครับแต่อาจารย์วี่แกก็เวียนแกว่าเด่นในไอ้ผมที่ตัวนี้ <laughs> ผมว่าอาจารย์นี่ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผมรักกันดีเดินเหงาเหล่า ก็ตัวโชคดี
กับ คลิปเก่านะครับกล้องแต่แต่งแป้งกล้องนั่งหลบมีผมอยู่กับมีกับรูมันกับไปเปื้อนเล่เลยครับผมกับ
ครับ อาจารย์รุ่นเคยทำวงในกับเกี่ยวกับกบไอ้กับผม
อ่า
เนี่ยครับนี่ก็ ล็อกกับ เสียงเล็กๆนะครับนะ ผมเจอบอกน้อยนะจะคุณใบม่วง กลายเป็นนั่นครับ
ก็คือตัดออกง่ายๆนะอาจารย์แต่
กับไม่ง่ายแต่ล็อกกับ
น้อย ล็อกกับ
เมื่อจางที่ก็ตัดช่วยห้ามนี่ก็มาตัดรูปตาวงในผมเห็นลายจางเลยครับออกเพลนไปอันนี้ปรากฏว่ามันไม่ล็อกกับ
ตายแบบนี้นะ
มันไม่ล็อกแต่ว่าอาจารย์จรูญน้อยนี่แกตัดแกเหล็กเส้นอะไรต่างๆก็ไม่ใจด้วยห้ามแต่ว่าพอเสร็จแล้วมันล็อกนี่กับนี่เลยตีนครับอะไรได้ก็แค่นี้เลยแต่ว่า
เอ อ
คลั่งกับนี่แหละนิ้วกับนี่
อืม
เนี่ยคืออารมณ์มันได้ก็เรียกว่าอารมณ์กระจายถ้ามือคนจริงก็ยกกระจายเนี่ย
<laughs> มือฮะมือจี้นะครับ
มันกับ
นี่คือตัวโปกับนี่คือตัวโลกนะครับ
มัน
โอก นี่คือตัวโลกนี่คือไอ้บุกนกใช่ไหมอาจารย์นี่
นี่นะครับ กับมันกันนี่มันไอ้นู่นมาตึงตาว่า จักลูกก็เพื่อจะกล้าเลยกันมึงป้าแบบไหนพึ่งคือจะตื้อพึ่งคือ ผมป้ามึงร่างกายโรงเรียนป้าจอน ป้าเลยกันป้าพึ่งคือป้ามึงร่างกายโรงเรียน
รูปอีกตัวหนึ่งแต่อาจารย์เล่งกินมาผมจบแต่รถเลย เล่ออกมากับรูให้กับรูปนี้
จริง
อ่า
จริง
นะครับกระดาษลั่นตันกับอย่างรูครับนี่คือไอ้ติงกับ
นั่งเนาะจัง
คือยูกับ เกมไม่หลุดโต๊ะกว่าตัดเอาบันปลือนะครับไอ้ติงตัวนี้
จริง
แล้วรูปตัวนี้กับผมจะลบไปแหละอาจารย์กวนโอกอาจารย์แกจะว่ากาตากวนโอกถูกกลางกับตึงปากไอ้เตียงอยู่บนเนี่ยตึงไอ้ปากอาจารย์รุ่นกันผมก็จำได้โยกลายปากเตียงเนี่ยกับตึงแกจะทำมันเนี่ย
อาจารย์ ก็คือเบิกปากรูปใช่ไหม
แต่ว่า มันกับคนนี้โอโจโอเค
ไม่ว่าถูกตัวเวลาออกต้อง
มันกับตึงแกจะอยู่ไกลๆกันตึงผมมัวอยู่เลยตึงอาจารย์นั้นมาเลยอยู่ว่าผมมัวเลยที่ผมมัวปากอาจารย์กับปากเตียงนี่อยู่ไกล
ว่ากาตา
ตึงเลยอาจารย์แกจะเล่นแกแค่อ๋อว่ารู้เลยรู้
ยิง
อ๋อว่ารู้รู้ ตึงแปลนนี้นะครับนี่ผมว่าจะ ตัวเดี๋ยวนี้เราจะเก็บแปลนนะครับแล้วก็ว่าทำให้ลูกศิษย์ของอาจารย์แต่ว่าอยากจะทำให้อีเจ้าโย่ไว้สักรูปนึงครับ
แต่คืออยู่กับอยู่เหมือนกับแกไม่ตั้งใจตั้มนะครับแต่ว่า
นั่งหน้ามากับไม่รู้ตั้มรู้นะครับตัวนี้หน้านะครับประมาณ
ลบ
นั่งไงด้วย
นั่งปูนมากับนี่
นั่งปูนกับนั่งควายกับน่าจะเป็นส่วนที่หน้าที่สุดนะครับแล้วเกก็ว่าอีกแควกก็มาได้ก็หน้าว่า
นั่งปูน
นี่อาจารย์มาเป็นลูกศิษย์ตานี่ก็คือว่ามีอยู่นี่
เพื่อแต่ มีเลยครับตัวแต่จะไม่ที่ผมเป็นลูกที่ฐานคือตัวนี้เลยครับผม
โอ้
แล้วก็ผมคิดถึงตลอดเลยกับติ่งเพลนนี้
แต่มันยังไม่มาอาจารย์ตอนนั้นแต่
มากับแล้วด้านนี้นะครับเกจะตานะครับเกไม่กำนวนไอ้ร้อยเกไม่กำนึงร้อยเกตาโดยอารมณ์คือมีสีแดงมันเกดำก็เกแล้วออกมาเราเป็นเที่ยอะไรก็
อืม
คือเล่เล่หลักนานี่คือน่าจะมาจากเพลนของจังหลาบครับแต่ด้วยความที่ว่าอาจารย์แกไม่จะจังรู้ นะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือแกไม่มี นะครับก็เลยออกมาเป็นป่องๆวันนี้ <laughs> นี่เลยกับแควกับซิ้ววังตาปูวังนี่ตาปูนะครับไม่ใช่มุก นะครับก็ถือว่า ครั้งกับจังมืออาชีพต้องไม่ได้ครับต้องกัน
คือมีตำนานมี ประสบการณ์มากๆกับสำหรับโดตาตีของตัวเนี้ยครับ
ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรกับเนี่ยจะมีแต่เนี่ยเป็นรูปล็อกตีหน้าที่จุดกับว่าได้กับก้องปากตายกับที่พวกนี้
นะครับนี่คือ
น้องว่า ลุงจะยุติ
ตาตีงนะครับ
ครับผม
ตาตีง
ลง